สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะครับ
เฮ้ยพง พงไอ้พง อะไรอะไรมาครับเอ้ยเกมแมคครับนะครับในครับแอป
อ๋อใช่ วันนี้อยู่กับ Let's Play Absolute Pixelmon Part ที่ 11 นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเล่น
มาสกันเบิร์กคนในช่องเฟซบุ๊กนะครับ
ไม่ใช่ครับ
500,000นะ
วันนี้ผมอยู่กับคุณศักดามาสตี้นะฮะ
500,000นะวางอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเราขอมาดูเกี่ยวกับสปาวกันหน่อยว่า
อะไรพง
จุดไหน
ครับจุดไหนครับอะไรครับนำเลยครับนำเลยครับ
อะไรยังไงบ้าง ก็ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ
อะไรพงอะไร อะไรพง ไปแล้วพง
มา พอเราเกิดมาปุ๊บ
มา ครับเกิดอะไรต่อครับไอ้พงเกย์ครับ
จะมาเกิดตรงนี้นะครับ
ไหนวะ อ๋อนี่ครับเกิดตรงนี้นะครับ
แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นที่อัปเกรดนะฮะ
ที่พักหย่อนใจอ่านหนังสือได้เลยครับ
ใช่ อ่านหนังสือ โอ้โหนี่ครอบครัวถึงหนึ่งในตำนานนี่นะ
ไอ้พง ไหนวะ
ไม่มี
500,000นะ
ค
ตังอ่ะ
ุณอยู่ในกาลีนาท้องผมได้ยินเสียงอะไรด้วย
ใช่ เอาพงหายก็ไอเนี่ย
ก็เอาไปดูกันเองนะคร่าวๆนี้กด Apple เขาเปลี่ยนเป็น Apple แล้ว เอ้ย เราจะต้องหา
ฮะ
warp zone ให้เจอครับ
เราจะไปสร้างบ้านกันนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเนื่องจากมีตามผมมาสิ
500,000นะกระล็อก
เดี๋ยวดูก่อน
500,000 นะ
โปเกมอนช็อปครับผมไม่มีอะไรเลย
500,000 นะ 500,000นะ ต้องการอะไรไหมครับผมเป็นพ่อค้านี่ครับ กันอะไรไหมครับเป็นไรวะ
<laughs>
กระล็อกเนี่ยนะฮะ ให้เป็นสตาร์ไปครับนั่นเกียร์นะ
อะไรครับ ผมทับสปาวครับคุณ มาแล้ว อยู่ข้างหลัง
มาเลยดีใครว่า
ตรงนี้เป็นโกดังสินค้า ซึ่งผมก็คิดว่าแม่งไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเอาไปต่อครับไป
คุณเป็นไรอ่ะ
เป็นคนน่ารักแค่สี่เคส
ไม่มีครับ เราไปดูจุดต่อไปครับโอ้โห
ผมหากาล็อกครับผมหากาล็อกครับหาหน้ากาล็อก
อะไรผมลงมาตั้งนานแล้วคุณ
เอาเหรอไหนวะ
เดินลงมา
กาล็อกโฟครับ
ผมวิ่งสวนกับคุณเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่ามันมี
นี่คือที่ไหนอะ
ทางไป home zone นี่ครับไป
นี่โอ้โหเป็นสตาฟอะไรไม่รู้ทางเนี่ย
นะผมไม่รู้ครับ ไม่ได้เล่น มาครับผม
500,000 นะ
ก็ ไม่มี วิ่งมาตรงนี้ครับ
นี่ไง
นี่ home zone เหรอวะ มันแปลกๆวะ
ไหนวะ นั่นไงข้างในนู้นไงเนี่ย
วิ่งไปดูดิ
น่ะเป็นป้ายเนี่ยว่าเป็นพื้นที่เล็กจังวะ
เล็กมากเลยแต่สูง
ไม่เอาอะเอาแบบประมาณหนึ่งโลกอะ
เดี๋ยว แล้วมันมีแค่นี้เหรอวะ
แค่นี้เหรอบอกแอดมินดิทวงดิ
โคตรน้อยอะฮะ
ทวงแอดมินดิ คาร์ลเป็นสตาฟอะ
เดี๋ยวเราต้อง
ต้องสร้างได้ดิ
วิ่งให้ดูให้ครบก่อน โอ้ยนี่ไง
เล่นดูก่อน
มีต่ออีกเยอะ
เอาวะ ไม่เคยวิ่งไม่ได้อะหิว
เอ้ยนี่ที่ผสมพันธุ์
กระล็อกตังอะ
ฟังอะไร
กระล็อกตังอะ
เราจะต้องหา home zone เฮ้ยทำไมไม่มี
กระล็อกตังอ่ะเอาตัง มา
home zone สำหรับพวกเราบ้างครับ
กระล็อกตังอ่ะ
staff ยังไม่มี home zone อยู่
ตังอ่ะกระล็อก
ผมคิดว่าพวกเราควรกลับไป spawn รอบหนึ่งก่อน
เราจะหาก่อนนะครับ เราจะต้องมีที่อยู่ให้ได้
ใช่ครับ ผมก็อยาก
ไม่มีเราจะด่าแอดมินนะครับ
แอดมินไม่อยู่ครับผม
เขาผมก็ทำโมเลย
<laughs> ก็มุกเดิมอ่ะ
<laughs> เขาเรียกว่ามุกหมากิน
ร้านเฟอร์นิเจอร์มีด้วยนี่ NPC ที่หากดไม่ได้
500,000นะ
นี่ลานประลองครับ
แต่เรา500,000นะ เนี่ยเป็น staff นะครับมันเป็น staff นะครับผมเป็นแค่ member โง่ๆครับ ผมทำอะไรไม่ได้ครับเนี่ยผมเป็น member โง่ๆเนี่ย
ตรงนี้คืออะไรครับ ไม่มีอะไรครับ จะวิ่งไป
<laughs>
นะ
มันไม่เห็นนะมันไม่เห็นครับไม่เป็นไรไปต่อครับ
ผมเห็นครับ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
EA มา
อีกแล้วอะไรอ่ะ นี่ครับดาวมาลองนะครับเราสามารถไฟได้นะครับ500,000นะ
เดี๋ยว ตรงนี้เขาบอกทางไป
500,000
home zone แล้ว home zone แม่งไม่มีเหรอ หมดแล้วเหรอวะ
500,000นะ
เนี่ย
เราสร้าง home zone ดิ
ผมไม่สร้าง
เป็น staff สร้างให้เป็นไง
staff ผมถ้ามี protect อะผมใช้ protect นะจริง
ก็ใช้ดิ protect อะ ตบหน้า
ตามมา โอเค
เทพไง สร้างเลย
ดูดิว่ามันมีตรงไหนให้เราพักพิง
เดาว่าน่าจะไม่มี
ไม่มีเหรอวะ
มีบ้างใครวะ ปอนเคซี่พี่ขวัญวะพี่ขวัญ
อันนั้นมัน KNKC
เอาละ
ปะโถ
อะไรนะเคนเค
KNK อ่ะ KNK loser ครับ
เคนเคซี่
นะ KNKC
อ๋อ
KNKC
ที่หน้าพี่
เข้าท่าเข้าท่าว่ะ
เข้าท่าแล้วไหนเรือ
ไหนเรือเลยอยู่นู่นเดี๋ยวไป
เจ็ดเรือย้อนเลย เฮ้ยน้ำเฮ้ยอยากเล่น อ้าวกระจกนี่ว่ะมองไงน้ำวะไปละ ไอเก มีมา
แล้วสรุป
500,000นะ500,000นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตก กันล็อก500,000นะ
นี่
นะครับกันล็อกมันเสกนะครับ
ผมไม่ได้เสกครับแอดมินเขาเสก
แอดมินให้แต่มันไม่ให้ผมฮะแอดมินไม่ให้ผมครับแอดมินผมก็เป็น member โง่ๆคนหนึ่งครับแอดมินครับ ไอ้ชื่ออะไรวะกันล็อกแอดมินดูไหมแอดมินดูไหม
อะไร
แอดมินดูคลิปไหม
ดู
แอดมินครับคือผมก็เป็น member โง่ๆคนหนึ่งครับ
เฮ้ยอันนั้นซื้อได้ปะวะ
500,000แอดมินครับผมขอ500,000ครับ500,000ผมขอแค่500,000นะครับ
ชิบหายแม่งมีคนซื้อ
ผมขอให้500,000ก็พอครับการหรอก
โอ้โห เจ๊เจ๊
แอดมินครับผมขอ500,000นะแอดมิน แอดมินครับ ถ้าแอดมินดูแล้วแอดมินกรีดตังค์ผมก็ได้ครับ
เฮ้ยอย่าลงมานะแม่งไม่มีทางขึ้น
ที่ทำสวนเฮ้ยไปย้ำสวนมัน
ที่ทำสวนอะไรวะ ผมเห็นเป็นเหมืองเลยเนี่ย คุณขุดได้ไหมลองขุดดิ
ขุดดิ
อ้อ
ขุดไม่ได้หรอ แอดมินครับถ้าแอดมินดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมแอดมินครับ
คุณขุดไม่ได้เหรอ
500,000ให้เป็น500,000 500,000
ขุดได้วะ
500,000แอดมิน500,000คนละเองแอดมิน500,000เอง กระล็อกยัง500,000เลยผม500,000แล้วดิ <laughs> เนี่ยมันมียังไม่โอ้โหเนี่ยผมมีไหมเนี่ย แอดมินให้เป็น500,000แอดมิน
เฮ้ยเราไปต่อไม่ได้อะต้องจับ
ครับ500,000ครับแอดมิน
สปาวครับ
แอดมินครับ500,000ครับ ให้มินครับ500,000ครับ500,000
ไปแล้ว
ไหนวะ
ผมอยู่หน้าโฮมโซนแล้ว
แอดมินครับ500,000ครับแอดมิน500,000ครับแอดมิน500,000จริงๆแอดมิน น่ะดูตังค์ของดิแอดมิน เนี่ย0 AB
เดี๋ยวโอนไปให้แป๊บ
แล้วดูตังค์เราครับดูได้หรอวะ
ชื่ออะไรวะ ศักดา
ดูไม่ได้นะ
อ่ะ โอนไปให้5 บาท <laughs> เฮ้ยเราต้องหาดีวะว่ามันจะมีให้
ครับหาครับหา
อยู่หรือเปล่า เราจะได้ซื้อ
ต้อง VIP ทำมาได้วะนะ VIP 1เทพครับผมเป็น VIP ครับ ผมแข่ง VIP ครับ
เออว่าคุณเป็น VIP เหรอ
เทพไง
อ๋อก็แอดเขาแอดให้ไง
ตังค์500,000 500,000 500,000 500,000
เหมือนจะไม่มี home zone ให้อยู่
500,000 500,000เอาล็อก500,000ให้ไปดูคลิปหนึ่งครับผมก็ขอ500,000นะครับมิน เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมต้องเหนื่อยเดินหาโฮมโซนนะครับ500,000นะมิน500,000พร้อมแบบโปเกมอนระดับเทพอะไรเงี้ยมิน
มีงานด้วยเหรอวะ
ผมไม่ได้มาหรอกแอดมิน
บอกตรงๆเลยนะว่าหา ไอเนี่ยทางคลิปยังหาไม่เจอ
มันน่าจะหมดแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดแอดมินให้500,000เนี่ยอาจจะมีนะครับ
ไม่น่าจะใช่เอาไป5 บาท
พิมพ์อย่างเงี้ยสัก100 รอบอะไร พิมพ์อย่างเงี้ยสักแบบ100 รอบ1,000 รอบอะเอาเลย <laughs> วันนี้ผมรวยมากผมตัง10 บาทนะ
แล้วสรุปมันไม่มีเหรอวะ
แอดมินครับ 500,000ครับ แอดมินครับ
งั้นเราก็ไปสร้างบ้านที่อื่นรอ
แอดมินครับ500,000ครับแอดมิน
อะไรครับ
500,000 <laughs> มาดึงไปมา จะใช้มากกระล็อก เราน่าจะดึงคนได้นะ
ดึงได้ แต่ไม่ดึงสปาวดีกว่า อุ้ยเปิดให้อีก5 บาท
โอ้โหผมครับผมครับผมครับ
ที่หายไม่ตั้งใจ
กุดิกกุดิกกุดิกอีก5 บาทอีก5บาทจะได้เป็น20เฮ้ยอีกสัก10 บาทจะได้เป็น30
ไม่ต้องเลยพอแล้ว
<laughs> โอเคแล้วต่อไปทางนี้เป็นทางไหนเนี่ย
ไปเก็บเวลครับ
เก็บทำไมเวลเราเทศแล้ว เปิดมันผลรีเวล5 ล้าน ใครจะซื้อสเปียร์เอสกด1เฮ้ยผมซื้อครับผมเลยผมเลยว่าครับผมรวยผมรวย
มี20 บาทเนี่ยนะ
ผมรวยครับผมรวยครับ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 
หน้าด้านซื้อมาก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับว่ามาครับ
<laughs>
ครับ เท่าไหร่ อาจจะซื้ออะไร5 บาทครับ5 บาท <laughs> คุณ เสนอราคามาครับเฮ้ยมันทีพีป่ะเราเอาไงดีวะ
เฮ้ยไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
ผมไม่ว่างรับอะครับ คุณจะเท่าไหร่5 บาทครับ5 บาท
<laughs>
<laughs> 5 บาทนี่ขาดตัวนะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เอาดีๆ
เอาดีเอาดี
เท่าไหร่วะกระล็อกกระล็อกกระล็อกขอตังค์เลย
10 บาทอะทุ่ม
กระล็อกขอตังค์เลยกระล็อกขอตังค์
ขาดตัวเลย 10 บาท
กระล็อกขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
บอกเขาไป10 บาทค่าตัว
เอางี้9 บาท9 บาทเอา10 บาทขาดตัวแต่คนกันเอง ขอ9 บาทไอ้ขอละ7 บาทแล้วกัน <laughs> มารีบ กระล็อกขอตังค์หน่อยครับกระล็อกขอตังค์หน่อยกระล็อกกระล็อกกระล็อกขอตังค์หน่อยกระล็อก
นี่ home zone ป่าวะ
สเปรย์ขายเท่าไหร่ดี ลองถามคนอื่นดูหน่อย วันนี้ผมรวยมากครับ มีตังค์แต่ก่อนครับ
เฮ้ยมี20 บาทเนี่ยรวยมาก
20 บาทครับ ถามมันกระล็อกขอตังค์หน่อยกระล็อก
ๆไม่ให้
สเปรย์เอ็กคือตัวอะไรวะ
เอ้ยนี่ผมเจอแล้ว home zone
สเปรย์เอ็กคือตัวอะไรวะ ฮะกระล็อก
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว เฮ้ยสโตไอ้นี่ขนาดใหญ่เลยนะเนี่ย
ที่ใหญ่อยู่นะ
แต่มีให้มีไหม
เฮ้ยอันนั้นได้ปะวะ
กระล็อกขอตังค์หน่อย
เฮ้ยอันนี้ซื้อได้ปะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยอันนี้ซื้อได้
แต่วะ
แต่เล็กไปหน่อยนะ ไปวะ
เอาป่ะล่ะ
กว้านซื้อแม่งทุกที่เลยไหม
กระล็อกเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้
โอ้โห
จะซื้อโปเกมอน
มันถูกมากเลยนะ
กระล็อก 500,000ขอบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่มีคนซื้อเปล่าวะ
กระล็อก ขอบ้างขอบ้าง500,000น่ะ
แล้ว เดี๋ยวดิ
ซื้อนี่ ซื้อหมดอะ แป๊บนึงตกลงขายเท่าไหร่
โอเคนะฮะสำหรับ part ที่เท่าไหร่วะ
ก็ขอ part ที่2นะครับขอจบที่เพียงนี้นะครับ
part ที่ 10 10 11ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน
12 11 นะต้อง
part หน้าครับ
บ๊ายบาย